เลยเพียงพูดจะไปซื้อ มาร์คคนในทิกตอกโอ้โหเอาเลี้ยงน้องความเอา มาเฝ้ามาเวลาจะได้สวยมือแรง
มาเดินมาเร็ว น้องมองหน้าพี่อายสิ น้องมองหน้าพี่อายสิ
อ้าวทำไมเดินหนีอ่ะ
มันคงเป็นกรรมที่เคยกระทำตัวใจของอาย ผีเสื้อสมุทรออกแตกสลายต้องตรอมใจตายชายเงือกอีหลี
เอาไปมาดิปั๊บ
เสียงปีก็ต้องทรมานทั่ว
เออเอาอันนี้ทรมานเอาเสียงปีเออเอา เงือกจะมาจับข้ามาไป
เป็นอย่างอายคือว่าเลือกยาก
ยักษ์ของแฟนออกไปจากแม่ไข่
เลือกเอาระบางเงือกกับยาก อายมาให้เลือกเอาไป
หลงละเมอแต่น้ำสา ผู้นั่งฟังหมอลำอาย ผู้นั่งฟัง
หลังจากที่มามีไปเล่นน้ำตกมานะคะ ก็สภาพหน้ามามีก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ สีก็จะเป็นสีออก เหมือนพระอาทิตย์เลยนะคะ เดี๋ยวอีหลาจะให้ดูนะคะ เฮ้ยไหนคือเป็นสิ
อย่ามารอหัวหน้าสิเหี่ยว แล้วว่าแต่เฮาไอ้บัด หลังจากที่ไปเล่นน้ำมันหูมาเวียน
แอน เราไปตัวที่ คลิป
น้ำตกไง เป็นไงล่ะนี่งูเขียว จากหนาเขียวเป็นหนาแดงแดงบ้าบาน
ดูหน้าตัวเองหน่อย ปัดคือสวยแท้ สวยเลย